อ่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปข้อยี่สิบสี่ เขาให้กราฟมาเนาะ มันคือกราฟที่มันแสดงพลังงานกับการเดินดำเนินไปของปฏิกิริยา ซึ่งจากโจทย์นี้แล้วเขาถามว่าข้อใดถูกต้องเนาะ แล้วก็มาดูกันซิข้อใดถูกต้องเขาถามพลังงานก่อกัมมันหรือ อี เอ เนาะว่ามันเป็นยังไง สารเชิงซ้อนกัมมัน เขาเรียกว่า activated complex เนาะ activated complex อืม ซึ่งอยู่ตรงยอดภูเขา สารเชิงซ้อนกัมมันนะมันอยู่ตรงยอดภูเขานะ มันจะเกิดเป็นตัวนี้ก่อนก่อนที่จะได้ product ออกมานะคะ และนี่ปฏิกิริยาจาก A แล้วได้เป็น D เป็นดูดหรือคายความร้อนเนาะ อ่ะมาดูกันเลยนะ มาดูกราฟที่เขาให้มาจากตรงนี้ นี่จากสารตั้งต้นคือ A ได้เป็น D นี้นะ ซึ่งตรงนี้หน้าตาอย่างนี้ก็คือเป็นดูดความร้อนค่ะ เพราะว่าสารตั้งต้นมีการแบบว่ามีการแบบว่าดูดพลังงานมากขึ้นทำให้ product มีพลังงานมากกว่าสารตั้งต้นเนาะเนี่ย ซึ่งมันก็คือแสดงว่าดูดความร้อน ดูดความร้อนเท่ากับ C ค่ะเนี่ย เดลต้า E เท่ากับ C อือหือ แล้วไหนคือพลังงานก่อกัมมัน พลังงานก่อกัมมันก็คือนี่ค่ะ ก็คือ B นั่นเอง พลังงานก่อกัมมันเท่ากับ B อ่า และสารเชิงซ้อนกัมมันตัวอยู่ตรงยอด อ่า อยู่ตรงยอดภูเขาเนาะเมื่อกี้ อยู่ยอดภูเขา เพราะฉะนั้นก็คือ E นั่นเอง แล้วมันจะเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน อ่า มันงั้นจะเป็นช้อยไหน สารเชิงซ้อนกัมมันเป็น E พลังงานก่อกัมมันเท่ากับ B แล้วทีนี้มันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน เพราะงั้นตอบแล้วนะคะว่าเป็นข้อห้านะคะ